สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะเดช เดชก็มาคุยข่าวของประเทศเพื่อนบ้านประเทศ เมียนมาที่เขามีการปฏิรูป หรือปฏิวัติอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะตอนนี้ประเทศก็ยัง ยังไม่เงียบ ยังมีการประประท้วงกันเขาประชาชนเขาไม่ยอมรับในการทำรัฐประหาร ของทหาร ที่ ที่เขาทำรัฐประหารกันไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เนี่ยทหารทหารก็ น่าจะปกครองประเทศแล้วแหละตอนนี้หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่แต่ว่า ชาวบ้านประชาชนทั่วไปหรือข้าราชการบางส่วน หรือทั้งหมดทั้งประเทศก็ไม่แน่ใจนะเขาก็ไม่ยอมรับในเรื่องนี้ก็มีการออกมา ประท้วงนัดหยุดงานอะไรก็ว่าว่ากันไป ขณะนี้ก็มีการนัดหยุดงานกันในประเทศพม่าเริ่มมากขึ้น โดยประมาณกันว่าประมาณสองในสาม ประมาณสองในสาม ที่นัดหยุดงานของข้าราชการทั้งหมดของประเทศเมียนมานะ การทำงานของหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาบอกมันต้องมี หน่วยงานหน่วยงานรัฐที่ให้ความช่วยเหลือถ้าไม่มีมันก็งานมันก็เดินไปไม่ได้ ทีนี้ก็มีข้าราชการบางกลุ่ม เขาก็นัดหยุดงานประท้วงไม่พอใจที่ ทหารเข้ามาทำรัฐประหาร รัฐบาล ของ ซูจี ก็มีการหยุดงานกันตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงระดับล่างลงมา หยุดงานกันเลยสองในสาม อันนี้ก็เห็นว่าทาง รัฐบาล ทหารก็มีการไล่ออกกันบ้าง <laughs> ก็ว่างั้นว่ากันไป มีการไล่ไล่ออก ก็คือหมายถึงผู้ที่หยุดงาน ก็มีการไล่ออกกันส่วนเจ้าหน้าที่ ที่ ยังทำงานอยู่ก็มีการเพิ่มเงินพิเศษให้ มีการเพิ่มเงินพิเศษให้ กับเจ้าหน้าที่ที่ยังทำงานอยู่ด้วยขณะนี้การนัดหยุดงานของเจ้าหน้าที่รัฐก็ เป็นเป็นที่ จับตาของ ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าชาวโลกอยู่นะว่ามันเป็นยังไง เมื่อเจ้าหน้าที่นัดหยุดงานกลไกของรัฐก็ เดินไปไม่ได้ต้องหยุด หรือไม่ก็ไปทีละนิดทีละนิดหน่วยงานที่เขาหยุดก็หยุดไป ทีนี้มันกลไกมันผ่านไปไม่ได้ มันผ่านไม่ได้ นี่ก็เกิดการเดือดร้อนชาวบ้านในเดือดร้อนประเทศก็เสียหาย นี่เสียหายอ่าซึ่งขณะนี้ข่าวว่า ธนาคาร ธนาคารของมาเนี่ยอาจจะมีการล่มสลายว่างั้นนะมีการล่มสลาย มีประชาชน ออกมา ถอนเงินกัน มากมายจนกระทั่งว่า น่าจะต้องเกิดการ ล่มสลายขึ้นนี่เขาเขาประมาณกันว่าอย่างนี้นะเพราะว่า เงินของประเทศพม่าก็ไม่ใช่แข็งมากไม่ได้แข็งมากเหมือนบางประเทศ ซึ่งประเทศพม่าก็เนี่ยเที่ยววนเวียนอยู่ ของการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยตลอด <coughs> นี่ก็มีการรัฐประหารอีก เนี่ยที่ ที่ประเทศพม่าไม่ค่อยมีความก้าวหน้า เรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยมีความมั่นคงในเรื่องการเมืองเสถียรภาพก็ไม่ไม่ค่อยมี เห็นว่าประเทศพม่าซึ่ง ตลอด หลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่นู่นเนี่ยตั้งแต่ ได้รับเอกราชจากอังกฤษก็มีการปฏิวัติรัฐประหารกันอยู่เนืองๆเนี่ยนี่ก็ล่าสุด วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกสี่ มีการรัฐประหารอีกอ่าก็ว่ากันไปนั่นเป็นเรื่องภายในของประเทศพม่า เนี่ยมีประชาชนมากมายก็ออกมาถอนเงินตามธนาคาร อ่าถอนเงินกันเพราะไม่คิดว่าไม่คงไม่มั่นคงยังไงก็แล้วแต่อ่าก็ว่ากันไปตรงนั้น จนระดับการเงินการคลังของพม่าเนี่ยจนถึงขั้นน่าจะวิกฤตนะเขาว่างั้นนะน่าจะวิกฤตได้มีข่าวว่า อังกฤษ มีการคว่ำบาตรอีกมีการคว่ำบาตรนายพลอีกประมาณห้า ห้าคน ห้าคน รวมๆแล้วประมาณยี่สิบคนนั่นแหละประมาณยี่สิบคนหรือเกือบยี่สิบคนที่โดนคว่ำบาตรขณะนี้ก็มี การ ห้ามนักธุรกิจ ไม่ให้นักธุรกิจเข้าไปทำการค้าใน ในประเทศพม่า เป็นการคว่ำบาตรพม่า ที่ทำการรัฐประหาร มีมีต่างชาติเขา เขาคว่ำบาตรกันหลายประเทศเริ่มคว่ำบาตรแล้วไม่ว่าอเมริกาอังกฤษ เริ่มคว่ำบาตรแล้ว วันนี้ชาวพม่าก็มีการเดินประท้วง เดินประท้วงไปตามถนน ประท้วงกันมาตั้งแต่นู้นเนี่ยตั้งแต่มีการ หลังจากรัฐประหารในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อย่างต่อเนื่อง นี่ก็ประท้วงเรื่อยๆประท้วงกันมา เกือบทุกวัน เกือบเกือบทั่วประเทศว่างั้นเลยเมืองใหญ่ๆมีการประท้วงกัน เพื่อเป็นไงเพื่อต่อสู้กับเผด็จการ เผด็จการทหารของพม่า กลุ่มที่ออกมาเดิน เดิน กระบวน ก็จะเป็นประชาชนและก็มีกลุ่มของนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยต่างๆก็มาร่วมกันเดินกระบวน นี่ก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ การค้าการขายก็ต้องหยุดแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าแม่แม่ค้าต่างๆต้องออกมาเดิน เดินประท้วงกันหมดทีนี้เศรษฐกิจก็ต้องหยุดชะงักการส่งสินค้าเข้าออกอะไรก็ไม่มี โรงเรียนก็ไม่แน่ใจว่าหยุดหรือเปล่าน่าจะหยุด น่าไม่มีไม่มีไม่มีครูคนใดก็ไปสอนนักเรียนก็ไม่น่าจะไปนี่เกิดวิกฤตอย่างนี้เดือดร้อนเดือดร้อนไปหมดอ่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะ แล้วอีกมุมหนึ่งนี่มามองอีกมุมหนึ่งอ่า ที่ สลดใจมากก็คือเป็นภาพ ของทหารตำรวจอ่า ทหารตำรวจที่ทำร้ายประชาชนนี่ ทหารทหารตำรวจเริ่มทำร้ายประชาชนและก็ประชาชนออกมาขัดขวางขัดขวางอะไรคือต่ออ่าต่อต้านต่อต้านการรัฐประหาร อ่า ไม่ไม่ยอมนะประชาชนไม่ยอมนี่ทหารตำรวจก็น่าจะได้รับคำสั่งมาแหละว่างั้นนะอ่าน่าจะได้คำสั่งมา ทำร้ายประชาชนของตัวเองนี่เป็นเรื่องที่เลวร้าย ในของแต่ละประเทศ ซึ่ง ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นี้ขึ้น ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมีทหารตำรวจทำร้ายประชาชน ที่เมืองใหญ่ๆเช่นย่างกุ้ง เนปิดอว์เป็นเมืองใหญ่ย่างกุ้งนี่ก็เมืองหลวงเก่า คงมี ประชาชนเยอะแยะมากมายเนี่ยทหารออกมาทำร้าย ทั้งกลางวันและกลางคืน มีการใช้แก๊สน้ำตาด้วยเห็นว่ากระสุนปืนจริง แก๊สน้ำตาก็ใช้ กระสุนปืนจริงก็ใช้มีประชาชนโดนยิงเยอะแยะมากมาย แม้แต่รถพยาบาลก็ยังโดนยิงโอ้ ตายมากจริงรถพยาบาลนี้เขาจะ มีกฎของการ การ การจะรัฐประหารหรือสงครามอะไรก็แล้วแต่นี่เขาจะมีกฎอยู่ รถพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายคือรถ รถพยาบาลเนี่ยเขาจะช่วยเหลือทั้งทั้งสองฝ่ายไม่ว่าฝ่ายไหนเจ็บฝ่ายไหน ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องช่วยเหลือนี่เห็นว่าทหารตำรวจทำร้ายรถ พยาบาลด้วยโอ้ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่ อ่าเลวร้ายมากขณะนี้รัฐบาลพม่า ได้ทำการปราบปราม ประชาชนอย่างหนักว่างั้นเถอะ ทำการปราบปรามประชาชน แม้แต่ในเวลากลางคืนที่ มีการที่ว่าเมื่อก่อนก็มีการ ตี ตีไหตีหม้อกันก็ว่านะเสียงให้เสียงโด่งดังครึกโครมตอนนี้ก็มีการ สอดส่องดูแลถ้าได้ยินบ้านบ้านไหนที่มีการ ตีไหตีตีหม้อตีกะละมังกันก็ตำรวจก็ต้องเข้าไปทำการจับกุม หรือทำร้ายประมาณนั้นเนี่ยถึงกับเข้าไปในบ้านเลยโดยพลการอะไรก็ก็ว่าไปทั้งนั้น แต่บ้านเมืองเขาก็ไม่รู้นะเขาอยู่กันยังไงเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ได้นะ แต่ว่าเมื่อเกิดวิกฤตการอย่างนี้มันก็ ยุ่งเหยิงกันไปเลยยุ่งเหยิงกันไปเลยนี่ ทหารตำรวจเขาก็ก็ทำตามตามหน้าที่ของเขานะเออแต่แต่ว่าการทำร้ายประชาชนนี่ถือว่า ร้ายแรงร้ายแรงการชุมนุม ใกล้ๆบริเวณมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง มีผู้ชุมนุมมากมายนะครับ แต่ทันทีที่มีการชุมนุมตำรวจทหารเข้าจับกุมทันทีเลย เข้าจับกุมทันทีเลย มีนักศึกษามีนักเรียนด้วยเมื่อวานนี้ด้วยนี่เราเอง แล้วก็เริ่มมีการจับกุมผู้สื่อข่าวนี่เริ่มจับกุมผู้สื่อข่าวแล้วจริงๆผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรกันนะเขาไปออกข่าวอย่างเดียวมีการจับกุมผู้สื่อข่าวเห็นว่าเห็นว่าผู้สื่อข่าวของ ประเทศญี่ปุ่นประมาณรายสองรายเห็นว่าโดนจับแล้วขณะนี้ อ่าตอนนี้ทางสถานทูตเขากำลังติดต่อเรื่องเที่ยวสืบถามกันอยู่ว่ามันเป็นยังไงอ่าเห็นว่าโดนจับแล้ว ที่เนปิดอก็มีประชาชน อ่าและนักศึกษาถูกจับเช่นกัน อ่า มีการยิงใช้แก๊สน้ำตาด้วยอ่า ในพม่าขณะนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงว่างั้นเนี่ยน่าเป็นห่วง นี้เป็นภาพที่ถูกส่งไปทั่วโลก เป็นภาพที่ขณะใจคนหนึ่งคุกเข่า คุกเข่าท่ามกลางตำรวจและทหาร และประชาชนที่ต่อสู้กันที่ต่อสู้กันนะ นี่คือเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาจะต่อสู้จนถึงที่สุดนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดของพม่าอันนี้ณเดชน์ก็เอาข่าวของประเทศพม่า มา ให้รับทราบกันให้ได้ดูกันเพราะประเทศพม่านี่ก็ ประชาชนเขาก็เดือดร้อนทั้งประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหกสี่มาต่อเนื่องมาเรื่อยต่อเนื่องมาเรื่อยมีการชาวบ้านประชาชนนักศึกษาประท้วงกันมาเรื่อย ตอนนี้ประเทศของเขาก็มีความเดือดร้อน หลายประเทศก็ตัดความสัมพันธ์เขาเรียกว่าตัดความสัมพันธ์คว่ำบาตรประเทศพม่าผู้นำประเทศพม่าทางทหารตัดความสัมพันธ์เลย นี่ก็เรื่องราวเป็นไงก็เดี๋ยวว่ากันก็ว่ากันเดี๋ยวก็เอามา อัปเดต ให้ ให้ดูให้ฟังกัน คลิปนี้ก็นี่ก็ฝากอยู่ตรงนี้ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ